สุดแรงค์เกิด คอนเทนต์จัดอันดับให้กับทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ สุดแรงค์เกิด อี พี นี้จะขอปลุกความ swag ในตัวคุณด้วย ห้า ไอเทมที่ RAPPER ต้องมี ไอเทมที่หนึ่ง Grills เพิ่มความ swag แบบ bling bling กันด้วย grills เคลือบฟันทองแบบวิบวับ ไอเทมที่ได้กระแสตอบรับอย่างดีจากศิลปินฮิปฮอปมาตั้งแต่ยุค แปดสิบ ซึ่งนอกจากเพิ่มความ swag แล้ว ยังเป็นสัญลักษณ์ของความร่ำรวย อัตราของความวิบวับขึ้นอยู่กับงบของทางเรา หากทำแค่ซี่เดียวก็ดูธรรมดาไป ทางเราแนะนำว่าให้ทำทั้งหมดปากไปเลย แต่อย่าลืมระวังตัวก่อนออกจากบ้านด้วยนะจ๊ะ ไอเทมที่สอง hoodie แม้ในประเทศเราอาจจะยังไม่ได้นิยมเท่ากับเมืองนอก โดยเรื่องของสภาพอากาศบ้านเราเป็นเมืองร้อน แต่ชาวเราก็ห้ามพลาด เพราะถือเป็นอีกไอเทมเด็ดที่ match ง่าย ใส่แล้วเท่ เสริมลุคความเป็น RAPPER เน้นทรงไว้ก่อน ร้อนช่างมัน เราทนร้อนได้ แต่ทนไม่เท่ไม่ได้ ไอเทมที่สาม Sunglasses หรือแว่นกันแดด ไอเทมเสริมลุคข้างกาย ที่ RAPPER มากมายทั้งฝั่งไทยและฝั่งเทศ ใส่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเช้าสายบ่ายเย็น ฝนจะตกหรือแดดจะออก จนเราก็อดสงสัยไม่ได้ ว่าในแววตานั้นมีอะไรซ่อนอยู่ ไอเทมที่สี่ หมวกไหมพรม beanie แม้จะเป็นอีกไอเทมที่อากาศบ้านเราไม่เป็นใจ และบางครั้งใส่ก็อาจจะโดนเพื่อนล้อ แต่เจ้า beanie ถือเป็นอีกไอเทมที่สร้างลุคที่เราห้ามพลาด แถมยังตอบโจทย์ ในวันที่เราไม่พร้อมจะสระผม มองตาก็รู้กัน เพียงแค่หยิบเจ้า beanie มาใส่ก็รอดแล้วจ้า ไอเทมที่ห้า sneaker จะเป็นรุ่นใดยี่ห้อไหนก็ได้ ที่เราใส่แล้วสบายใจ แต่ถ้าอยากจะเน้นทรงให้ชัด เราขอแนะนำให้เป็นตัว rare เน้น limited ไว้ก่อน เพียงเท่านี้ความ hip ก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม สุดท้ายนี้ไม่ว่าจะไอเทมอะไร ขอเพียงแค่เรามีความมั่นใจ ไม่ว่าจะใส่อะไร ยังไงก็ออกมาดูดีได้ เย้า